ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคกับคนเล่นเลขเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้มาเดินทางมาที่วัดปู่38 ก็มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้นะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะ ปู่เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากต้อนพี่น้องกับในมื้อนี้นะคะ ปู่เพิ่นสิเปลี่ยนตัวเลขหรือบ่เนาะค่ะเนาะ หรือว่าสิเพิ่มตัวเลขเป็นตัวใด หรือว่าสิเน้นให้ตัวใดนะคะ ค่ะ ทุกคนคะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังแนวทางพร้อมๆ กันกับแอดเลยค่ะ เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆ กันเลยค่ะ
นมัสการค่ะปู่
นี่หลักที่มันบ่ผิดจักงวด
ค่ะปู่
890145
ค่ะ
จับมันออกนำกันบอก 91 นี่หลักที่มันบ่ผิดจักงวดนี่
ค่ะ
นี่ว่าหันศูนย์นั่น
ค่ะ
นี่ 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 ปู่จับเอาเก้าตัวเดียว อยู่นี่มันออก ค่ะ 91 นี่อยู่นี่ ศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
ค่ะ
012 หลักหน่วยมันน่ะ
โอ้
มันนี่มันบ่ผิดจักงวดนี่
ค่ะ
ปู่ก็นี่แหละจับเอา 91 เน็ตเด็ดตัวเดียว แล้วก็รองตัว 92 คันมันเอา
โอ้
นี่เท่านี้
เปลี่ยนใหม่เลยบ่ปู่
เอาเท่านี้มันเน้นเนาะ
เน้นแล้วบ่ โค้งสุดท้ายแล้วบ่นี่
สุดท้ายแล้วได้เบิดแล้ว ได้บ่ได้ไปอีกได้บัดเบิดแล้ว สูตรใดก็ว่ามันนี่
โอ้
นี่
สิบ่เปลี่ยนอีกแล้วแม่นบ่ปู่
บ่เปลี่ยนเด้อ บ่เปลี่ยนเด้อ บัดมาไผมาก็จะได้
ได้ตัวเก่า
ตัวรองก็มัน 92
โอ้ค่ะ มื้อนี้หนูมาตาม เพราะว่าเพิ่นว่าเลขสามตัวบ่ตรงกัน แม่นปู่ให้หนูผิดแม่นบ่ค่ะ หลง
195 196 ว่าสิวางสินะ
โอ้ ว่าสิว่า 195 196
เออ ตัวนี้มันก็ยังมันมีอยู่แล้วอัน
หลงติปู่
มันหลงเนาะ
เว้าผิดบ่
นี่ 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 นี่สาม
ค่ะ
นี่ นี่ 365 มาหนึ่งตัว
ค่ะ
671 มาหนึ่งตัว
ค่ะ
มันเด่นหกบัดตัวนี้เอาเข้ามากับห้านี่
ค่ะ
นี่ปะ 195 196 อยู่นี่มันมีอยู่แล้ว
แล้ว
ผมว่าอยู่นี่มันห้ากับหกคันออกใส่กันก็ออก ปู่ก็ว่าสิมันไปตัวนั้นตัวนี่
โอ้ ปู่เว้าผิด
นั่นเดียว
โอ้ ค่ะ
นี่เท่านี้แหละ บ่ได้ไปเปลี่ยนไปใส่อีกเด้
บ่เปลี่ยนอีกแล้วแม่นบ่ปู่ มั่นใจคักแล้ว
มั่นใจ 91 ล่างให้ก็มูแล้วก็รอง 92 เส้นพะยอ
โอ้ ค่ะ
อยู่นี่คือมันมีมาแล้วนี่ นี่
ค่ะ
นี่หลักหน่วย ผู้ว่าหลักหน่วยมัน
ค่ะปู่
นี่หลักหน่วย 0 กับ 1 มาหนึ่งตัว
ค่ะ
0 1 2 นี่หลักหน่วยมัน นี่เลยว่าหัน นี่เห็นบ่หัน นี่ 7 8 9 7 นั่นเลย
อ๋อ ค่ะ
นี่ห้าก้อนก็นี่ นี่ 7 นี่ 8 9 อีกหัน เห็นบ่หัน
ค่ะ
อันนี้หลักหน่วยมัน นี่ 0 1 2 นี่
ค่ะ
งวดนี้ 9 ไผมักก็ได้ 91 92
ค่ะ
90 เนี่ย 91 92
โอ้ 90 91 92
นั่นแหละ
แต่ว่าปู่บ่มัก 90
บ่มัก 90 มัก
อ๋อ ค่ะ
เด็ดตัวเดียว 91 รอง 92 ซั่น
เด็ดตัวเดียวคือ 91
นั่นแหละ
รอง 92 มั่นใจคักบ่ปู่
โอ้ ซื้อลอตเตอรี่หลายใบเลย 91
โอ้ ปู่ซื้อลอตเตอรี่ 91 หลายใบ
หลายใบ
หลายใบเลยบ่ปู่ ถืกอีกบ่ปู่งวดนี้
ฮะ
พี่น้องเพิ่นว่าอั่นให้ถืกนำแน่ว่าซั่นปู่
ถืกคือเก่าเลยนี่ 91 92 นี่
เพิ่นว่าขอเด็ดๆ ว่าซั่น สามโตก็เอาเด็ด
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย 91 รอง 92 ซั่น
ๆ โอ้ ใส่ซื้อวัดลอตเตอรี่ไว้เลย 91 นี่
เออ 91 92 ซั่น
ค่ะ
คือ 012 หลักหน่วยมัน
ย้ำแล้วแม่นบ่ปู่
ย้ำเบิดเด้อ เฮ็ดเบิดเด้อ เบิด ค่ะ กว่าสูตรแล้ว นี่ 10 กว่าสูตรนี่ลงตัวนี้เลย
ค่ะ
พูดมึงยังผลที่หน่อยเติมตั้งไม่ ค่ะ เบิดเพิ่น
สูตรบ่นี่ปู่
สูตร <laughs> สูตรกระดาษ
ค่ะ
ย้ำแล้วนี่
ย้ำแล้ว บ่เปลี่ยนแท้เนาะปู่บัดนี้
อยู่นี่มัน 8 กับ 9
ค่ะ
ใครอยากเอา 8 กับ 81 82 8 นี่นะ
โอ้ คือว่า 81 82 83 ก็มี
เออ
โอ้
นี่ 81 82 นี่
ก็ใส่ได้คือกัน คันผู้ใดมัก 8
คือหลักสิบมันมี 8 กับ 2 นี่อยู่ โอ้ 8 กับ 9 แล้ว หลักสิบล่าง
โอ้ ค่ะ
นี่บาดนี้ นี่หลักหน่วยมัน 0 กับ 1 มาหนึ่งตัว
ค่ะ
บาดนี้ก็ตัวนี้ 012 บ่ทันพิจารณา
ค่ะ
มาหนึ่งตัวล่าง หลักหน่วยเนี่ย
ค่ะ
บาดนี้มันก็มา เด่นมากก็ 91 รองก็ 92 มีส่วนนี้ <laughs> บ่ได้เปลี่ยนไปใช่แล้วบาดนี้
บ่เปลี่ยนแล้วแม่นบ่ปู่ มั่นใจคัก
มีเท่านั้น
อัด เน้นตัวใดก็เว้าใหม่ปู่ให้เพิ่นฟังอีกแหน่ค่ะ
91
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว รอง 92 เท่านั้น
รอง 92
เออ
ย้ำ 91
เออ นั่น ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ปู่เอาแล้ว
โอ้ ปู่ซื้อไว้หลายใบแล้วแม่นบ่คะลอตเตอรี่
91 ใส่เลย
ค่ะ สามตัวเด้อปู่
รอง 92 มันมาตัวเก่า ออกที่จริงออก 92 นี่ สูตรเนี่ย ออก 92
โอ้
บาดนี้มันมาตัวเก่าอยู่ 91 92 เนี่ย
โอ้
นี่แหละปู่ว่าย่านมันออก 92 มันคนที่บ่ใครอยากถืก
โอ้ คน
ออกตัวรอง ออก 92 เนี่ย
โอ้ ปู่ แต่ปู่ก็ย่านว่ามันสิออกตัวรองอยู่
นั่นแหละ มันคือเก่าแบบนั้นออก 92
โอ้ ปู่ก็ย่านเป็น
บาดนี้ 92 ปู่ว่ามันออกแล้ว ปู่เลยให้ 91 ตัวเดียว
โอ้ บอกง่ายๆว่า 92 มันออกแล้ว
ออกแล้ว
ปู่ก็เลยฟันเน้น
ปู่ก็ถือ 92 เนาะ
โอ้ โอ้ แม่น
92 งวด 59 น่ะ
งวด 92 59 ปู่ฟัน
มาตัวเก่าเลย
โอ้ ค่ะ แม่น งวด 92 นั่น ปู่ฟันให้หนูว่าเน้นล่างเม็ดเดียว 92
นั่นแหละ มันถืกมาบัด มันมาตัวเก่าน่ะเลข
โอ้
91 92 บัดนี้ มันออกแล้วปู่เลยเอา 91 นะงวด
โอ้ ค่ะ 92 ออกแล้ว ปู่ฟัน 91 ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
อ๋อ ค่ะ
นี่ขนาด
เอา มาหนูสิเขียนให้แฟนคลับเพิ่นเบิ่งบัดนี้ สามตัวตัวใดแท้บัดปู่
คือเก่าเนี่ย 195 196 คือเก่าเนี่ย
อัน 165 นั่นเว้าผิดบ่ค่ะ
เว้าผิดเนาะ ห่านออก ห่านเว้าผิด
เว้าผิดห่านออกมาว่าซั่น ปู่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปู่
บ่แล้วคือเก่านั่นล่ะ บ่ได้ไป
โค้งสุดท้ายแล้วแม่นบ่ค่ะ
สุดท้ายแล้ว
บ่เปลี่ยนแปลงอีกแล้วเนาะปู่เนาะ
ปู่ บ่าวเฒ่ายังอยากได้หกตัวอยู่ <laughs> สุดท้าย
หกตัวให้โลดปู่ แฟนคลับเพิ่นขออยู่ เพิ่นสิไปหาซื้อลอตเตอรี่แม่ปู่
โอ้
ให้เนี่ยเป็นหยังค่ะ
ว่าให้มันหามาใส่กันคักๆ มันคือว่าหั่น เห็นบ่ มันยังไปผิดอยู่เลยเด้
โอ้ โอ้ ปู่สิเอาให้หกตัวอีกเลย
หกตัวมีอีก
แต่ว่าอันสามตัวท้ายรางวัลที่ 1 นี่มั่นใจตัวใด
มั่นใจ ห่วย มัก 96 เลยอะตัวหนึ่ง
อันรางวัลที่ 1 แม่ปู่ รางวัลท้ายเหมือนงวดเมื่อกี้ปู่ให้ศูนย์
196 16 196 เนี่ย
เอา ปู่ ตอนแรกปู่คือมั่นใจ 195 ซั่น
195 มันของเก่า <laughs> ยันว่าบ่ถืก ตัวรองไว้ รองไว้
โอ้ ว่ามันออกแล้ว 095 แต่บัดนี้มั่นใจมัน
นั่น
ตัวใดก็บัด 196 บ่
196 เนี่ย มักกว่าหมู่เด้
96 แล้วก็อีหยังอีกบัดปู่
รองเลย 195 เท่านั้นแหละบน
195
เออ มีเท่านั้นแหละบน
อันนี้รองเนาะ ค่ะ รอง
ล่างนี่บ่ปู่มั่นใจแฮงเนี่ย
อันนี้
มันถึงดูเด้
เน้นเนาะปู่เนาะ ล่างวันนี้
ลอตเตอรี่ไว้ ไว้หมดแล้ว 91 92 ไผอยากถือเด้อ ไผได้ยินก็ได้
ค่ะ
<laughs> ตัวรองคือมัน 92 มันออกเทื่อนึงแหละ ปู่บ่มั่นใจปานใด แต่ให้ตัวรองไว้
ให้
ซื้อไว้ กันทึน
โอ้ กันทึนนี่คือ 92
นั่นล่ะ
กันทึนเนาะปู่เนาะ กัน 92 นะคะ เน้นนี่คือ 91 แม่นบ่ปู่
นั่นล่ะ 91 เลยนะ ปู่มัก 91
โอ้ ค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ ปู่ 38
เปลี่ยนดอกเด้อ 91 92 เลยคือเก่าน่ะ
บ่เปลี่ยนแม่นบ่ปู่
ไผสิซื้อก็ซื้อเลย ลอตเตอรี่ปู่เอาแล้ว
โอ้ ปู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วพี่น้อง ปู่มั่นใจแล้วเด้อค่ะ คันปู่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนี่คือปู่มั่นใจแล้วนะพี่น้อง ค่ะ ก็ขออภัยนะคะ พี่น้องที่ใน
ไผอยากซื้อไว้ ตัวเก่าก็ซื้อไว้ 92
โอ้ ค่ะ ปู่ว่าคันไผอยากซื้อไว้นะคะ ตัวเก่าก็ซื้อไว้ 92
มันมาตัวเก่านี่
โอ้ แต่ว่าปู่
59 95 ปู่อาจารย์บ่ ปู่เลยมาเอา 96 เนี่ย
โอ้ ปู่ว่าอยาก
59 มันออกนั่นบ่ล่ะ
ค่ะ
95 แล้ว ตัว 59 แล้ว 92 นั่น โอ้ มันมาตัวเก่าพัดปู่เลย
ค่ะ
นั่นล่ะ
ปู่เน้นอัน 196 แล้วก็ 91 เด้อค่ะพี่น้อง เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ว่าผู้ใดสิมาเอารางวัล ที่ 1 ปู่สิเขียนให้หกโต ปู่ว่าจังมาเอาอีกก่อนมื้อเลขออก ว่าซั่นปู่ว่านะคะเนาะ อันนะคะ ในรอบที่ผ่านมานะคะ ฉบาเขียนวันที่ผิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะเนาะ กะอันนี้ปู่ย้ำเลยเด้อพี่น้องว่าไม่มีเปลี่ยนแปลง เพราะว่าปู่นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วพี่น้อง ปู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ 91 ซื้อไว้หลายใบพร้อมนะคะ ปู่มั่นใจว่าล่าง 91 แต่กัน 92 ปู่ว่าคันผู้ใดมักนะคะ นี่นะคะเนาะ พิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะ เห็นกันบ่เนาะค่ะ ชัดแจ๋วบ่ค่ะเนาะ
ค่ะพี่น้องคะ หลังจากได้รับชมรับฟังแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากปู่38 แล้วนะคะเนาะ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ ที่ปู่เพิ่นเน้นมาให้ แล้วปู่เพิ่นเปลี่ยนตัวเลขนำเด้อค่ะเด้อ คือเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวหนึ่งนะคะ ที่ปู่เพิ่นเน้น ในคลิปที่แล้วปู่เพิ่นบ่ได้เน้นตัวนี้นะคะ แต่งวดนี้ปู่เพิ่นมาเน้นที่ 196 ค่ะพี่น้องคะ ก็แคปหน้าจอกันไว้ค่ะ เอาไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะ เน้นตัวเดียวโดดๆ เลยเนาะค่ะพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับพี่น้องรับชมรับฟังแล้วนะคะ มักชอบก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องคะ จะได้บ่พลาดข่าวสารข้อมูลเด็ดๆ ดีๆ จากทางช่องนะคะเนาะ ก็ฝากช่องน้องใหม่นำเด้อค่ะเด้อ ช่องคนเล่นเลขเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เนี่ยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ